สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานในโลกโซเชียล ไม่ได้ไลฟ์สดนาน ภูนภาออนทัวร์นะคะ วันนี้มาทำบุญค่ะ เราจะให้ดูเจ้าปู่เจ้าย่านะคะ เห็นไหมคะ เจ้าปู่เจ้าย่านะคะ สวยไหมคะ องค์นี้สวยมากเลยค่ะ เจ้าปู่เจ้าย่าสวยมากค่ะ มาทำบุญค่ะ คิดถึงกันไหมคะ ภูนภาออนทัวร์ วันนี้เรามาทำบุญกัน พามาทำบุญนะคะ เห็นไหมคะ สวย นี่อีกองค์ค่ะ มีสององค์นะคะ สวยไหมคะ เจ้าปู่เราสวยมาก องค์งามมากเลยค่ะ องค์ปู่สวยค่ะ มาทำบุญค่ะ ภูนภาออนทัวร์ คิดถึงกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะไปให้อาหารปลากันนะคะ อยู่ที่วัดกระทุ่มเสือป่านะคะ อยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ ค่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูปลานะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลาเยอะค่ะ ปลาเยอะ โอเคนะคะ ภูนภาออนทัวร์ ใครบอกว่าสวยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ อ้าว เขาเรียกไปถ่ายรูปแล้ว แค่นี้นะคะ จะไปถ่ายรูปนะคะ สวัสดีค่ะ โซเชียล กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ